สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะคะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลค่ะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะที่เราได้หยุดพักผ่อนกันนะคะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยนำมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชุดไทยพระราชนิยมนะคะที่วันก่อนท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็บอกให้ทางด้านของกระทรวงทบวงที่เกี่ยวข้องนะคะนำเรื่องนี้นะคะนำชุดไทยพระราชนิยมเนี่ยนะคะให้ไปขึ้นทะเบียนขอทำข้อมูลต่างๆนะคะให้ยูเนสโกนั้นขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้คือให้เสนอเข้าไปวันนี้ก็มีความคืบหน้านำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะคะหลังจากที่ครม.เขาเห็นชอบในเรื่องนี้นะคะที่เราจะต้องเตรียมข้อมูลนะคะส่งไปให้กับทางยูเนสโกค่ะโดยนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็ได้เปิดเผยว่าตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนะคะได้แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะเนื่องในปีนี้เป็นปีมหามงคลนะคะครบรอบหกรอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้ทรงดีไซน์ลายผ้าสิริวชิราภรณ์ขึ้นมานะคะแล้วก็ให้ทางรัฐบาลช่วยกันนำไปโปรโมทแล้วก็ตัดเป็นเสื้อผ้าใส่กันนะคะตอนนี้ก็ได้มีการเร่งรัดให้ทางกระทรวงวัฒนธรรมทำเรื่องของชุดไทยพระราชนิยมนะคะเสนอขึ้นทะเบียนรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกด้วยค่ะโดยในเรื่องนี้นะคะข้อมูลเกี่ยวกับชุดไทยพระราชนิยมที่เตรียมเสนอต่อยูเนสโกนั้นมีความพร้อมแล้วค่ะซึ่งอยู่ในระหว่างการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปนะคะซึ่งก็ต้องให้เห็นชอบก่อนนะคะโดยทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบงานมรดกภูมิปัญญาของชาติจะดำเนินการส่งข้อมูลตามเอกสารที่ทางยูเนสโกนั้นกำหนดให้ทันภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะหลังจากนั้นทางยูเนสโกก็จะนำข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของไทยที่เสนอมาเนี่ยนะคะของประเทศต่างๆด้วยค่ะเข้าสู่วาระการพิจารณาตามลำดับต่อไปซึ่งในขณะนี้ในส่วนของประเทศไทยนะคะในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นก็มีที่เข้าเสนอมาหลายรายการด้วยกันนะคะในส่วนของประเทศไทยในปลายปีนี้นะคะปลายปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีรายการต้มยำกุ้งกับเคบาย่านะคะ จะเข้ารับการพิจารณาค่ะ และในลำดับถัดไปก็จะเป็นรายการชุดไทยพระราชนิยม มวยไทย และก็ประเพณีลอยกระทงตามลำดับนะคะ ประเทศไทยได้ประกาศขึ้นทะเบียนชุดไทยพระราชนิยมเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชุดไทยพระราชนิยมเป็นรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ในลักษณะแนวปฏิบัติทางสังคม พิธีกรรม ประเพณี และเทศกาล มีสาระสำคัญแสดงให้เห็นถึงองค์ความรู้เกี่ยวข้องกับงานช่างฝีมือและการพิจารณานำชุดไทยไปใช้สวมใส่ตามโอกาส ถือเป็นแนวปฏิบัติการแต่งกายของสตรีไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และได้จัดทำข้อมูลรองรับการเตรียมเสนอต่อยูเนสโก ภายใต้ชื่อชุดไทย ความรู้งานช่างฝีมือและแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาตินะคะ ชื่อที่ใช้ภาษาอังกฤษอะค่ะ คือจะใช้คำว่าชุดไทยคือทับศัพท์เลยนะคะก็จะเป็น ซี เอช ยู ดี นะคะ ชุดไทยค่ะ ใช้คำนี้เลย ชุดไทย The Knowledge Craftsmanship and Practice of the Thai National Costume ค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการขอความเห็นชอบต่อคณะรัฐมนตรีในครั้งต่อไปนะคะ ส่วนทางด้านของนายโกวิท ผกามาศค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบงานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ให้ข้อมูลถึงความสำคัญของชุดไทยนะคะว่าเป็นเครื่องแต่งกายที่แสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน โดยมีปรากฏหลักฐานรูปแบบการนุ่งและการห่มนะคะ มากว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ตั้งแต่สมัยทวารวดี อยุธยาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์ภาพการแต่งกายจึงเป็นหลักฐานสำคัญที่บอกเล่าให้คนรุ่นหลังนั้นได้รับรู้และสืบทอดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ชุดไทยได้รับการพัฒนารูปแบบครั้งสำคัญ เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศึกษาวิวัฒนาการ รูปแบบการแต่งกายของสตรีไทย และสร้างสรรค์ชุดไทยขึ้นมาทั้งหมด แปด แบบด้วยกันค่ะเพื่อให้ประชาชนใช้ในโอกาสต่างๆ ปัจจุบันนะคะ คนไทยนิยมสวมใส่ชุดไทยทั้ง แปด แบบในวิถีชีวิต ทั้งงานรัฐพิธี งานพิธีการทางศาสนา งานพิธีการสำคัญในชีวิตค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังได้เผยถึงคุณค่าของชุดไทยนะคะ ว่าการสวมใส่ชุดไทยของคนไทย แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการการนุ่งห่มของคนไทยในยุคสมัยต่างๆ และมีคุณค่าที่ควรตระหนักถึงความสำคัญในฐานะมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติค่ะ ก็มีสิ่งที่ควรตระหนักรู้นะคะ ดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือในด้านของงานช่างฝีมือ แสดงให้เห็นถึงฝีมือของช่างและก็หัตถศิลป์การทอผ้า การสร้างสรรค์ลวดลาย การออกแบบและตัดเย็บ รวมถึงการปักประดับด้วยเทคนิคต่างๆ อันวิจิตรบรรจง ส่งผลให้ผู้สวมใส่นั้นเกิดความภาคภูมิใจค่ะ สองนะคะ ในด้านแนวปฏิบัติทางสังคมและความรู้ความเข้าใจในการนำชุดไทยไปสวมใส่ให้เหมาะสมกับโอกาส แสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนไทยค่ะ เกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานนะคะ บ่งบอกถึงความผูกพันของครอบครัว ชุมชนและสังคม การสวมใส่ชุดไทยค่ะ ช่วยเสริมบุคลิกภาพของสตรีไทยให้ดูสง่างาม ในความเป็นไทยนะคะ ใช้ในโอกาสที่เหมาะสมทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการค่ะสามนะคะ ส่งเสริมกระบวนการทางความคิด มีการสื่อสารและการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมทั้งการให้ความเคารพในความหลากหลายทางวัฒนธรรม และย้ำเตือนให้ผู้คนในปัจจุบันได้ตระหนักถึงรากเหง้าวัฒนธรรมคุณค่าฝีมือช่างคนไทย ที่สืบทอดวิชาการออกแบบตัดเย็บสิ่งทอ รวมทั้งเป็นแรงบันดาลใจสู่การเรียนรู้สร้างสรรค์แฟชั่นของคนรุ่นใหม่โดยนำผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่นมาออกแบบตัดเย็บเป็นชุดไทยทั้งแบบอนุรักษ์และสร้างสรรค์ค่ะ สุดท้ายนะคะคือในด้านของเศรษฐกิจค่ะ การสวมใส่ชุดไทยของผู้คนนั้นมีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนให้หมุนเวียนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำนะคะ ชุดไทยสามารถสวมใส่และศึกษาเรียนรู้ได้ในคนทุกกลุ่มค่ะ ทั้งในครอบครัวชุมชนการศึกษาในระบบนอกระบบรวมถึงการศึกษาตามอัธยาศัย และก็อุตสาหกรรมแฟชั่นและสิ่งทอนะคะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างงานสร้างรายได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนั่นเองค่ะ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ ที่เรานั้นเตรียมที่จะได้มีเสื้อผ้าเนี่ยแหละค่ะ เรายังไม่มีสิ่งที่เป็นเสื้อผ้าในการประกาศมรดกโลกเลยนะคะ เรายังไม่มี เราอาจจะมีศิลปะวัฒนธรรมนะคะ แต่ว่าเรายังไม่มีชุดนะคะ เป็นสิ่งที่เป็นเสื้อผ้า ก็เราก็ยังไม่มีสิ่งนี้ที่เรานั้นต้องการที่จะได้นำไปเปิดเผยสู่สายตาชาวโลกนะคะ เขาอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำนะคะว่าชุดไทยพระราชนิยมเนี่ยมีตั้งแปดแบบนะคะ ส่วนตัวดิฉันเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยในรุ่นของดิฉันเนี่ยเด็กยุคเก้าสิบเนี่ยเราจะต้องเคยได้ทำกันมาบ้างนะคะ สำหรับในส่วนของบอร์ดเนาะเราก็จะมีภาพที่เราจะไปหาซื้อตามศึกษาภัณฑ์นะคะ หรือว่าร้านเครื่องเขียน ใครรู้จักศึกษาภัณฑ์ต้องน่าจะยุคเดียวกันแล้วนะคะ <laughs> ก็จะไปหาภาพที่เป็นชุดไทยพระราชนิยมเนี่ยเอามาทำบอร์ดติดบอร์ดกัน ซึ่งเราก็จะได้ทราบว่าแต่ละชุดเนี่ยเป็นชุดแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ เราก็จะทราบว่าต้องแต่งกายแบบไหนสำหรับสตรีไทยแล้วแบบไหนที่สวยงามนะคะ สำหรับประวัติชุดไทยพระราชนิยมเนี่ยนะคะ ที่ได้กล่าวมาในข่าวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็จะเป็น คร่าวๆที่บอกคุณผู้ฟังไปนะคะ จริงๆชุดไทยเนี่ยมีทั้งสิ้น แปด แบบด้วยกัน แล้วแต่ละแบบเนี่ยก็สวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ ก็มีชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยดุสิต ชุดไทยจักรี ชุดไทยศิวาลัย ชุดไทยจักรพรรดิ แล้วก็ชุดไทยประยุกต์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนตัวของดิฉันเองเนี่ยเป็นคนที่ได้ใส่ชุดไทยบ่อยมากตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยนะคะ แม้กระทั่งช่วงนี้ของชีวิตก็ยังได้ใส่เหมือนกันนะคะ ก็ใส่ได้แทบทุกชุด แปด ชุด แต่ก็คงไม่ครบอะค่ะ เพราะว่าอย่างไทยศิวาลัยเนี่ยก็ไม่ได้ใส่นะคะ ไม่เคยใส่เหมือนกันนะคะ ประวัติของชุดไทยพระราชนิยมที่เป็นชุดประจำชาติไทยของผู้หญิงเราเนี่ยนะคะ ของสตรีไทยเนี่ยอย่างที่ได้บอกไปนะคะ คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ทรงมีพระราชนิยมเรื่องการใช้ผ้าไทย ผ้าไหมไทยเนี่ยนะคะ มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์แล้วนะคะ เมื่อพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ ประกาศมั่นในครั้งนั้นนะคะ ก็มีนักหนังสือพิมพ์ค่ะ ชาวต่างประเทศขอสัมภาษณ์ ซึ่งพระองค์ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าจะสนับสนุนและก็ส่งเสริมการแต่งกายที่เป็นแบบไทยเมื่อพระองค์ยังเป็นพระคู่มั่นก็ได้ใช้ผ้าไทยและซิ่นไทยนะคะ ส่วนชุดในพระราชพิธีอภิเษกสมรสได้ใช้ชุดที่ตัดเย็บด้วยผ้าไทย เมื่อพระราชพิธีได้ผ่านไปแล้ว พระองค์ได้ทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธานดังกล่าวตลอดมานะคะ ได้มีเครื่องแต่งกายแบบไทยตามพระราชนิยมขึ้น ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ทางการแต่งกายประจำชาติมาจนถึงทุกวันนี้นะคะทรงมีพระราชดำริเรื่องการแต่งกายประจำชาติของสตรีไทยตั้งแต่คราวที่เสด็จเยือนประเทศเพื่อนบ้านเป็นครั้งแรก ในสมัยนั้นค่ะยังไม่มีชุดไทยแบบต่างๆเลยนะคะ ชุดไทยที่เราเห็นแบบต่างๆนี้นะคะ ก็ยังไม่มีพระองค์ก็ได้ทรงคิดใช้ผ้าไหมไทยผ้าไทยแล้วก็ผ้ายกต่างๆเนี่ยนะคะ มาประดิษฐ์ตกแต่งเป็นฉลองพระองค์เพื่อที่จะให้แสดงถึงความเป็นไทยสำหรับชุดไทยพระราชนิยมนะคะ หมายถึงชุดแต่งกายประจำชาติของสตรีไทยสวมใส่ในงานพิธีงานพระราชพิธีนะคะ ก็งานพิธีต่างๆ อย่างเช่นพิธีมั่นงานมงคลสมรสนะคะ ก็เป็นชุดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะรูปแบบตัดเย็บด้วยผ้าไหมผ้าฝ้าย ผ้าใยประดิษฐ์อาจจะเป็นผ้าพื้นผ้าลายดอก ผ้าลายริ้ว ผ้ายกดิ้นเงินดิ้นทอง หรือเป็นผ้ายกดอกเต็มตัวนะคะแล้วแต่ว่าจะตัดเย็บอย่างไรนะคะ ผ้าใยประดิษฐ์ต่างๆที่ก็เดี๋ยวนี้ก็นำเอามาใช้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็ถือว่าในแต่ละแบบนั้นก็มีความสวยสดงดงามนะคะ ในโอกาสหน้าเดี๋ยวดิฉันจะนำมาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าชุดไทยแต่ละแบบเนี่ยมีลักษณะแบบไหนอย่างไรบ้าง มีความสวยงามอย่างไรบ้างนะคะ เรามาต่อกันนะคะที่ข่าวต่อไปนะคะ ทางอธิบดีกรมการข้าวนะคะ นายณัฐกิจของทิพย์ค่ะ ได้เปิดเผยค่ะว่า กรมการข้าวนะคะได้พัฒนาสายพันธุ์ข้าวดีเด่นจำนวน สิบ สายพันธุ์นะคะเพื่อเฉลิมฉลองแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระชนมพรรษาครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาค่ะได้มีการเปิดตัวข้าวทั้งหมดในปีนี้นะคะการแข่งขันข้าวข้าวไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะโดยปัจจุบันนะคะข้าวไทยนั้นไม่แตกต่างกับต่างประเทศแล้วโดยกว่าจะได้ข้าวพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เนี่ยนักวิจัยก็ใช้เวลาหลายปีนะคะ แปดถึงสิบ ปีเป็นอย่างน้อยค่ะก็เชื่อมั่นนะคะว่าข้าวไทยจะสู้ต่างชาติได้อย่างแน่นอนในการประกวดข้าวครั้งต่อไปในปีต่อๆไปนั่นเองนะคะ ข้าวที่สำหรับที่จะใช้การประกวดนะคะก็ตอนนี้นะคะก็ได้เตรียมการเอาไว้เป็นอย่างดีนะคะท่านก็บอกอย่างนั้นในปลายเดือนมีนาคมนี้ก็จะปลูกข้าวจำนวน เจ็ดสิบสอง ไร่ที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อได้เมล็ดพันธุ์มาก็จะแจกจ่ายให้กับเกษตรกรต่อไปโดยการเปิดตัวข้าว สิบ สายพันธุ์นะคะรับประกันไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนกรมการข้าวจะรับรองพันธุ์และประกาศอย่างเป็นทางการไม่เกินวันที่ สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะโดยในปีนี้นะคะกรมการข้าวได้ส่งนักวิจัย แปด คนไปที่ประเทศจีนและก็ฟิลิปปินส์นะคะเพื่อศึกษาการทำวิจัยแบบสมัยใหม่ปรับปรุงพันธุ์ข้าวไทยและพัฒนาให้เร็วและดีที่สุดจากที่เคยใช้เวลาพัฒนาข้าวนะคะ แปดถึงสิบ ปีก็อาจจะลดเวลาเหลือ สองถึงสาม ปีให้เร็วขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้นั่นเองค่ะเพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะเตรียมเมล็ดพันธุ์ไว้ตอนนี้สายพันธุ์ละ สี่ ตันด้วยกันโดยในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้นะคะก็จะมีเมล็ดพันธุ์แจกจ่ายให้เกษตรกรอย่างแน่นอนค่ะโดยเกษตรกรสามารถรับพันธุ์ข้าวนี้นะคะได้กับกรมการข้าวหรือว่าตัวแทนจำหน่ายต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคแล้วก็ติดตามข่าวสารผ่านเว็บไซต์ของกรมการข้าวอีกช่องทางหนึ่งนะคะนอกจากนี้นะคะทางด้านอธิบดีกรมการข้าวก็ได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมการข้าวได้แต่งตั้งชาวนาอาสาจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น คนทั่วประเทศนะคะ หกพัน กว่าตำบลที่ปลูกข้าวหมู่บ้านละ สองถึงสาม คนเพื่อเป็นตัวแทนของกรมการข้าวเพื่อให้ความรู้กับเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะคะในการปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องตามที่กรมการข้าวนั้นแนะนำนั่นเองนะคะข้าวชนิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาอาจจะไม่ได้มีการเพาะปลูกนะคะที่แตกต่างจากสมัยก่อนคืออาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะแต่อาจจะมีเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในการที่จะทำให้ข้าวของเรานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองค่ะก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะว่าจะมีอะไรยังไงบ้างสำหรับเรื่องของข้าวไทยนะคะปีหน้าส่งแข่งขันอย่างแน่นอนปีที่ผ่านมาเราไม่ได้ส่งนะคะที่บางทีคนมาบอกว่าเราแพ้ตกไม่ได้แพ้เพราะไม่ได้ส่งนะคะ ปิดท้ายกันค่ะสำหรับในวันนี้นะคะในฐานะที่เป็นเด็กสมุทรปราการก็เลยไปเจอข่าวนึงเกี่ยวกับฟาร์มจระเข้สมุทรปราการดิฉันโตมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะดังนั้นแล้วก็เลยอยากจะนำเสนอเกิดกรุงเทพโตที่สมุทรปราการบ้านที่เราอยู่มาจนโตเนี่ยนะคะก็คือฟาร์มจระเข้ถือเป็นสิ่งที่ดิฉันเที่ยวมาตั้งแต่เด็กๆจนถึงทุกวันนี้ตอนมีคนรักก็พาคนรักไปเที่ยวที่ฟาร์มจระเข้เหมือนกันก่อนที่เขาจะปิดตัวลงนะคะตอนนี้วันที่หนึ่งเมษายนเขาจะเปิดแล้วนะคะถ้าเกิดใครที่ได้เห็นตามโซเชียลหรือว่าเข้าไปดูตามเพจในเกี่ยวกับฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาเริ่มมามีการทดสอบระบบมีการปรับปรุงหลายๆอย่างนะคะเราคิดถึงจระเข้ค่ะดิฉันก็คนหนึ่งที่คิดถึงจระเข้มากนะคะสัญญาเลยว่าถ้าเปิดก็จะไปนะคะจะไปเยี่ยมชมเจ้าจระเข้บางตัวนี่ก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้เขาตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะคะก็เตรียมเปิดให้บริการหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ปิดไปสองปีนะคะเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะส่งผลกระทบนะคะทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาก็ทำให้ต้องปิดตัวลงเพราะว่าเราได้รับผลกระทบแล้วก็ที่เพจที่นี่สมุทรปราการเขาก็โพสต์มาว่าฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเตรียมที่จะเปิดในวันที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้แล้วนะคะไม่แน่ใจว่าบัตรที่เข้าเนี่ยยังจะเป็นราคานี้อยู่หรือเปล่านะคะก็คือผู้ใหญ่แปดสิบบาทเด็กสี่สิบบาทเด็กเล็กเนี่ยเข้าฟรีนะคะสถานที่ตั้งเราก็ทราบอยู่แล้วว่าฟาร์มจระเข้สมุทรปราการเนี่ยเขาก็อยู่ที่สมุทรปราการนั่นแหละค่ะแต่อยู่ที่ตำบลท้ายบ้านนะคะห่างจากตัวเมืองไปสี่กิโลเมตรนะคะหรือสามารถจะขับรถไปทางถนนสุขุมวิทสายเก่านะคะเทศบาลบางปูซอยสี่สิบหกค่ะ จุดกำเนิดของฟาร์มจระเข้เล่าคร่าวๆนะคะก่อตั้งมาตั้งแต่พุทธศักราชสองสี่เก้าสามนะคะภายในเนี่ยก็จะเป็นสถานเพาะเลี้ยงจระเข้ขนาดต่างๆกว่า หกหมื่น ตัวด้วยกันมีการแสดงโชว์จระเข้ทุกๆวันนะคะวันละหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนอกจากนี้ก็มีการแสดงของช้างแสนรู้ชมเสือลิงชิมแปนซีอูฐนกนานาชนิดเลยนะคะแล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่จัดแสดงกระดูกและหุ่นจำลองของไดโนเสาร์ค่ะก่อนหน้านี้มีข่าวกันไปก็มีดราม่ากันไปสำหรับการปิดตัวลงของฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้หลายคนก็ดีใจค่ะดิฉันเองก็ดีใจที่ตอนนี้ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการจะมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะคะในเดือนเมษายนที่จะถึงเชื่อได้ว่าจะเป็นภาพจำภาพหนึ่งของเด็กคนหนึ่งอะค่ะที่มีสวนสัตว์ที่อยู่ไม่ไกลมากนะคะแล้วก็ได้ไปบ่อยๆไม่ว่าจะไปกี่ปีก็ชอบหมดนะคะดิฉันก็ทำมาหมดแล้วเล่นกับจระเข้ที่เขาโชว์เป็นอาสาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็จนโตมาก็นั่นไม่ว่าจะช้างเดินข้ามนะคะอะไรก็ทำมาทั้งหมดที่เขามีกิจกรรมให้อาหารจระเข้ดิฉันก็ทำนะคะที่เอาเนื้อสัตว์ไปแล้วก็ให้จระเข้กระโดดงับนะคะก็สนุกดีแล้วก็ทำให้เราไม่ขี้กลัวอะไรด้วยนะคะอยากให้ไปสนับสนุนนะคะโดยเฉพาะเป็นกิจการของคนไทยเราเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวนี้สะดวกสบายเพราะมีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะก็อาจจะไม่ได้ถึงเลยแต่ว่าก็ใกล้เคียงที่สุดนะคะก็ใกล้เคียงก็ลองศึกษาเส้นทางกันดูนะคะ ก็ไม่ไกลไม่ไกลจริงๆจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยจะบอกว่าเที่ยววันเดียวเที่ยวไม่หมดหรอกค่ะบอกเลยนะคะในฐานะของคนที่โตมากับจังหวัดสมุทรปราการเที่ยววันเดียวไม่หมดค่ะอย่างน้อยเนี่ยต้องมีสัก สามถึงห้า วันนะคะที่ฉันจะพาทัวร์เลยค่ะนะคะทุกซอกทุกมุมมีประวัติศาสตร์เยอะมากนะคะแล้วก็มีของใหม่ๆที่น่าสนใจก็เยอะมากด้วยเหมือนกันเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีนะคะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า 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 เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สี่